สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel สำหรับคลิปนี้จะมาคำนวณสูตรปักหลักสิบบนแบบสองตัวไว้ชมกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติแนวทางสำหรับสูตรนี้เดินดีต่อเนื่องสิบหกงวดติด ส่วน สูตรนี้ คือสูตรเก่านะครับแบบสี่ตัวสูตรนี้ผมลงให้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ตามอยู่ สูตรนี้ซึ่งจะมีในคลิปก่อนนั้นๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ที่ผมมานำเสนอดูจะเป็นสูตร หลักสิบแบบสองตัวนะครับสถิติเดินดีสิบหกงวดติดนะครับ เป็นสูตรใหม่นี่ครับ สูตรเก่านะสูตรนี้ครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ ได้หกแปดสองสี่นะครับก็มา สองตัวเลยครับติดที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ สถิติ ยี่สิบสามงวดติดนะครับยังไม่พลาดเลยสำหรับสูตรเก่านะครับเด่นหลักสิบอันนี้จะเป็นแบบสี่ตัวนะครับ ส่วนในคลิปนี้คือสูตรหลักสิบแบบสองตัวครับ นี่คืองวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับ คืองวดที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ในงวดแรกครับได้เลขชุดแปดกับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ครับเข้าเป็นตัวที่สองมาที่หลักสิบ งวดที่สองได้ห้ากับเจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ เข้าในตัวที่สองมาหลักสิบ งวดที่สามได้เก้ากับหนึ่งครับออกแปดเก้าสี่เข้าเป็นตัวแรกมาหลักสิบ งวดที่สี่ ได้สี่กับหกออกห้าหกสาม เข้าเป็นตัวที่สองมาหลักสิบครับ ในงวดที่ห้าได้แปดกับศูนย์ออกหกแปดเจ็ดเข้าเป็นตัวแรก มาหลักสิบ งวดที่หกได้สองกับสี่ออกสองสองเจ็ด เข้าตัวแรกมาหลักสิบ งวดที่เจ็ดได้แปดกับศูนย์ออกสามแปดแปด งวดที่แปดได้ศูนย์กับสองครับออกสามศูนย์เก้า งวดที่เก้าได้ห้ากับเจ็ดออกสามห้าสอง งวดที่สิบได้เก้ากับหนึ่งครับออกสามเก้าสอง งวดที่สิบเอ็ดได้สองกับสี่ ออกสองสี่หก จะมีบางงวด มาได้ถึงสองตัวครับ งวดที่สิบสองในงวดนี้สูได้ศูนย์กับสองครับออกสามสองสี่ ในงวดที่สิบสามสูได้สามกับห้าครับออกแปดห้าสอง งวดที่สิบสี่ครับงวดนี้ได้หกกับแปดออกแปดหกห้าครับก็มาสองตัวครับเข้าที่หนึ่งร้อยสิบแต่สูตรนี้ เน้นที่หลักสิบนะครับ เข้าตัวแรกครับมาหลักสิบ งวดที่สิบห้าครับงวดนั้นได้ห้ากับเจ็ดออกสามห้าหกนะครับเข้าที่เด่นตัวแรกมาหลักสิบงวดที่สิบหก ได้สองกับสี่ครับออกหกสี่หกเข้าเด่นตัวที่สอง มาหลักสิบครับสถิติเดินดีต่อเนื่องสิบหกงวดติดนะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมจะคำนวณเทียบไปดูตั้งแต่งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับ จะเริ่มคำนวณตั้งแต่ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับ ในงวดนั้นผลของรางวัลที่หนึ่งคือแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าครับ ถ้าจะเจ็ดเจ็ดเก้าออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ โดยจะใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักหมื่น บวกกับหลักพันคูณสี่ บวกกับหลักหน่วยบนสิบแรกบวกกันสองครั้งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งนำบวกด้วยสามคงที่อีกครั้ง ส่วนนี้ที่เห็นคือวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับ นำแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบ สามหก บวกหก สี่สิบสองบวกเก้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด บวกกันได้เลขเด่นตัวแรกคือเลขแปดครับบวกไปสองแต้มครับ ได้เลขเด่นตัวที่สอง คือศูนย์ นี่คือผลคำนวณที่ได้ในงวดแรกครับเด่นแปดกับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้เลขชุดสองตัวครับแปดกับศูนย์ ตัวที่เข้าหลักสิบคือเลขศูนย์ครับ นี่คือสถิติงวดแรกครับ ต่อไปครับงวดที่สอง เรามาลองวิเคราะห์ดูครับสำหรับแนวทางหลักสิบสูตรนี้แบบสองตัวนะครับก่อนหน้านั้นที่วางให้ไปคือสูตรแบบสี่ตัวอันนั้นคือสูตรเก่าและยาวนะครับที่ยังไม่พลาดเลยนะครับ ส่วนสูตรนี้ใน สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาวางให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรเลขชุดแบบสองตัวนะครับ สูตรนี้วิธีคิด หลักหมื่นบวกกับหลักพันคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบน สิบแรกบวกกันสองครั้ง บวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งครับบวกด้วยสามคงที่อีกครั้ง นำห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ได้ห้ากับเจ็ดนี่คือสถิติงวดที่สองที่ได้ครับเด่นห้ากับเจ็ดผลออกสามเจ็ดเจ็ด เข้าตัวที่สองมาหลักสิบครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่สาม วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนสิบแรกบวกกันสองครั้งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองนะครับนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งนำบวกเลขคงที่คือสาม นำสี่บวกแปดได้เท่าสิบสองบวกเจ็ดสิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสาม สามสี่สามหกสามเก้าครับบวกกันได้เลขตัวแรกคือเลขเก้านะ บวกไปสองแต้มครับได้เลขตัวที่สองคือหนึ่ง ได้เก้ากับหนึ่งนี่คือผลคำนวณได้ครับออกแปดเก้าสี่ เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขเก้าครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่สี่ สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนครับสิบแรกบวกกันสองครั้งบวกกับหลัก ร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อย หลักสิบครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือสาม ส่วนนี้คือวิธีคิดนะครับ ที่ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับนำหนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามบวกสี่เป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ บวกกันได้สี่กับหกนี่คือสถิติ ในงวดที่สี่ครับออก ห้าหกสาม เข้าดินตัวที่สองมันหลักสิบ นี่จะเป็นสถิติงวดแรกนะครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่ สิบห้านะครับ ในงวดนั้นออก สามห้าหกนะครับสู่ได้ห้ากับเจ็ด เราใช้ข้อมูลจากในงวดนี้ มาคำนวณ นะเพื่อหาเลขเด่นนะครับ ในงวดดอกสามห้าหกเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสี่ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนสิบแรกบวกกันสองครั้งบวกกับหลักร้อยหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สามครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยสามคงที่อีกครั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบแปดสามสิบสามสิบสี่บวกแปดสี่สิบสองสี่ห้าบวกกันได้ห้ากับเจ็ดนี่คือสถิติงวดที่ สิบห้านะครับออก สามห้าหก เข้าหนึ่งตัวแรกครับมาที่หลักสิบต่อไปครับสถิติงวดที่สิบหก วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนสิบแรกบวกกันสองครั้งนำบวกกับหลักร้อย หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สอง หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ สี่บวกหกได้เท่าสิบบวกหกสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าสามสองบวกไปสองแต้มได้เท่าสี่นี่คือผลคำนวณที่ได้ในงวดที่สิบหกครับผลออกหกสี่หก เข้าเป็นตัวที่สอง มาที่หลักสิบบน นะครับ สถิติเดินดีสิบหกงวดติดยังไม่พลาดเลยสำหรับแนวทางสูตรนี้แบบสองตัวนะครับ สูตรก่อนหน้านั้นคือสูตรเก่าอันนั้นคือแบบสี่ตัวนะครับเดินดี ยี่สิบสามงวดติดสำหรับสูตรแบบสี่ตัวนะครับสูตรนั้นลงมาให้แล้วนะครับ ส่วนในคลิปนี้คือสูตรใหม่ครับเด่นหลักสิบแบบสองตัว นะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่สิบเจ็ดนะครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนสิบแรกบวกกันสองครั้งบวกกับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่ สอง นะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้ง บวกด้วยเลขคงที่คือสาม เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบเก้า บวกเจ็ด ยี่สิบหก สามสิบ สามห้า สามหก สี่สิบสอง สี่สิบห้า วันนี้ได้เลขตัวแรกคือเลขห้าครับบวกไปสองแต้มได้เท่ากับเจ็ด ได้ห้ากับเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ สูตรนี้สถิติสิบหกงวดติดนะครับเด่นที่หลักสิบ มีโอกาสมาได้ถึงสองตัวนะครับ แนวทางงวดนี้ครับ เป็นซีรีส์งวดที่สิบเจ็ด คำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาไหมครับ ใครชอบแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ได้ห้ากับเจ็ด แนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ